อะไรเนี่ยของหมดแล้ว
น้ำ น้ำ ใส่น้ำ
เฮ้ยนั่นมันกำลังจะเอายาใส่ลงไปในน้ำเหรอนั่นอะ
แหมวันนี้น้องเมย์สวยมากๆเลยนะครับเนี่ย
จริงเหรอคะ แต่เมย์ก็สวยทุกวันนะคะพี่ตี้ไม่ใส่ใจเมย์เองเปล่า
โอ้โหละครับเมย์ก็สวยทุกวันนั่นแหละแต่แค่วันนี้เมย์สวยเป็นพิเศษยังไงเล่า
ว่าแต่วันนี้จะพาเมย์ไปไหนเหรอคะเนี่ย
เดี๋ยวกันสิครับร้อนๆแบบนี้ดื่มน้ำกันสิพี่ซื้อมาฝาก
นี่ขอบคุณนะคะพี่ตี้นี่รู้ใจเมย์ที่สุดเลยอ่ะน่ารักจริงๆเลย อะไรเนี่ยของหมดแล้ว
น้ำ น้ำ น้ำ
นี่ใครปล่อยคนบ้ามาเดินแถวนี้เนี่ย
เฮ้ยอีบ้านี่กูอุตส่าห์ซื้อน้ำมาให้มึงนี่มัน
โอ๊ยขอโทษนะคะขอโทษนะคะคือแกเป็นน้องสาวฉันนะคะต้องขอโทษจริงๆนะคะ
นี่คุณ ทีหลังก็ดูแลน้องสาวคุณให้มันดีๆหน่อยนะครับ
ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะไปกันเถอะด้าไปได้แล้ว
น้ำ น้ำ น้ำ
เอาคนบ้ามาเดินปล่อยแถวนี้ได้ไงเนี่ย
น้องเมย์ครับเดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำมาให้ใหม่
ขอบคุณนะคะ
ทีหลังอะอย่าทำตัวแบบนี้อีกนะไม่น่ารักเลยรู้ไหม
น้ำ น้ำ
อะไรนะพูดอะไรนะ หิวน้ำเหรอเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาให้เอาไหม
น้ำในน้ำจะใส่ในน้ำ
โอเคพี่รู้แล้วรอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อน้ำมาให้
โอ้ย อีกนิดเดียวก็จะได้ตัวอีเมย์มาแล้วเนี่ย นี่ถ้าไม่มีอีบ้าแล้วมาขัดจังหวะกูก่อนนะ เดี๋ยวกูจัดการเอง
เฮ้ยด้าอยู่นี่เองพี่หาตั้งนาน
น้ำ น้ำ ใส่น้ำ
เฮ้ยนั่นมันกำลังจะเอายาใส่ลงไปในน้ำเหรอนั่นอะ นี่ทำอย่างนี้ได้ยังไงวะ
ไม่ดี ไม่ดี คนไม่ดี ใส่น้ำ
มาแล้วครับ รอนานไหม
ไม่นานเลยค่ะ นี่เมย์หิวน้ำมากเลยอ่ะ
นี่ครับพี่ซื้อมาให้แล้ว
ขอบคุณนะคะพี่ตี้ อะไรเนี่ย นี่พวกแกอีกแล้วเหรอ นี่รอบสองแล้วนะที่มาทำน้ำฉันหงเนี่ย
คุณ ผมบอกให้คุณดูแลน้องคุณให้มันดีๆหน่อย อย่าหาผมไม่เตือนนะ
ทำไมคะ นี่อย่าคิดนะว่าฉันเนี่ยไม่เห็นว่าคุณจะทำอะไรผู้หญิงคนนี้
นี่ พี่ตี้จะทำอะไรเมย์เหรอ
เออ น้องเมย์อย่าไปฟังพวกมันนะ
หรอคะ แต่เมื่อกี้เนี่ยฉันเห็นนะคะ ว่าคุณเนี่ยกำลังเอายาใส่ในน้ำแล้วก็จะให้เธอกิน
ยาเหรอ นี่ พูดอะไรเนี่ย
นี่คงไม่เชื่อสินะ นี่ถ้าน้องสาวฉันไม่เห็นเนี่ยป่านนี้เนี่ยคุณคงโดนลากไปแล้วค่ะ
เฮ้ย นี่พูดอะไรเนี่ย อย่ามากล่าวหานะเว้ย หลักฐานก็ไม่มี กูแจ้งความได้นะเว้ย
งั้นเหรอ กินไปซะ
นี่มึงให้กู
นี่ มันอะไรกันอะ
เห็นไหมล่ะคะว่าที่ฉันพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง นี่คุณควรที่จะระวังตัวให้มากกว่านี้นะคะ
เออ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรื่องแจ้งความเนี่ยเดี๋ยวพวกฉันจัดการเองค่ะ